สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจยแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้เป็นเมนู หอยทอดแบบง่ายๆทำทานเองได้ที่บ้านแล้วกันครับเดี๋ยว เรามาแนะนำส่วนผสมกันก่อนมีไม่เยอะเลยก็คือหนึ่ง หอยแมลงภู่ครับ อันนี้โจ๊กซื้อหอยสดมาแล้วก็ ลวกน้ำนิดนึงแล้วก็มาแกะเนื้อออกนะครับตัวใหญ่เลยวันนี้ อ่าถั่วงอก ไข่ไก่ครับ อันนี้น้ำปูนใสนะครับ แป้งข้าวเจ้า อันนี้แป้งมัน น้ำมันสำหรับทอดนะครับกระเทียมต้นหอม วันนี้ซอสที่โจ๊กจะทานคือเป็นซอสพริก แล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยนะครับว่าจะเป็นซอสพริกน้ำจิ้มไก่ซอสมะเขือเทศอันนี้แล้วแล้วแต่คนถนัด เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการ ผสมแป้งก่อนดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา โอเคครับก็เริ่มจาก แป้งมันก่อนนะครับสองช้อน ตามด้วยแป้งข้าวเจ้านะครับ สองช้อน วันนี้เราใช้แป้งน้อยเราเน้นทานหอยเยอะๆนะครับ แล้วก็น้ำปูนใสนะครับ สองช้อนนะครับ ตามด้วยอันนี้น้ำเย็น โอเคน้ำเย็นนี้ค่อยๆเติมนะครับเพราะว่าเราต้องดูก่อนว่าแป้งเราข้นเหนียวแค่ไหน ถ้าข้นเกินก็ทยอยเติมน้ำเย็นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบทานแป้งเยอะๆก็ใส่แป้งเพิ่มนะครับอัตราส่วนเท่าๆกันนะครับสำหรับโจ๊ก จะใช้ประมาณนี้เลยสูตรประมาณนี้สูตรง่ายๆ โอเคประมาณนี้แหละครับโจ๊กใส่ๆประมาณนี้เลย เสร็จแล้วนะครับเราจะ เอาหอยเนี่ยใส่ลงไปเลย ทำกินเองง่ายๆครับ ไม่ต้องพิถีพิถันหลายขั้นตอน นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาตั้งกระทะเตรียมทอดนะครับ อันนี้เดี๋ยวพักไว้ก่อนแล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้มันร้อนก่อน หลังจากกระทะเริ่มร้อนนะครับโจ๊กจะใส่น้ำมัน ลงไป บนกระทะนะครับ เราจะใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะว่า อ่ามันเป็นการทำหอยทอดฉะนั้นน้ำมันต้องค่อนข้างเยอะหน่อย คือกระทะโจ๊กมาแจนกลางนะครับอันนี้เพื่อนๆอันนี้ไม่ต้องแปลกใจ มันเป็นกระทะสำหรับทำอาหารที่แบบวางกริลตรงกลางแล้วน้ำมันจะไหลลงไปร่องข้างๆ พอเริ่มร้อนนะครับก็จะเป็นกระเทียมก่อนเลยอันดับแรก คือโจ๊กชอบทานกระเทียมฉะนั้นโจ๊กจะใส่กระเทียมด้วยแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบกินกระเทียมเนี่ยก็จะใช้แค่แป้งกับหอยก็ได้นะครับ นี่นะครับผัดให้เริ่มเหลืองนะครับ อ่ะ พอได้ที่แล้วก็จะเป็น หอยทอดเรานะครับ ที่เราหมักกับแป้งเอาไว้นะครับใส่ลงไปเลยตรงนี้เดี๋ยวเร่งไฟนิดนึงแล้วก็เกลี่ยนะครับให้มันกระจายกระจายออกไป เพราะว่าเดี๋ยวมันหนาเกินมันจะไม่สุกครับ นะฮะ อ่ะฮะ คราวนี้เราก็จะทอดไปจนกว่าแป้งข้างล่างมันจะกรอบนะครับเพื่อนๆ เราเน้นแป้งน้อยนะครับ เราเน้นกินหอยเยอะๆเราทำกินเองครับคือเวลาไปซื้อเขาเนี่ย มีแต่หอยอยู่ สามสี่ ตัวที่เหลือแป้งล้วนๆอันนั้นก็ขัดใจไปนิดนึง นี่นะครับข้างล่างเริ่มเริ่มเกาะ เป็นปืดๆแบบนี้แล้วนะครับเสร็จแล้วโจ๊กจะใส่ ถั่วงอกนะครับลงไปไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็เอาหอยมาทับอีกทีนึงอ่า ให้มันยุบลงไป หลังจากนั้นจะโรยด้วยไข่ไก่นะครับอันนี้คือยีนิดนึงไข่ไก่นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเจาะให้มันแตกเป็นชิ้นเพื่อให้สามารถทานได้ง่ายนะครับเพื่อนๆเราจะไม่ทานแบบเป็นแพรๆแบบนี้ นะครับ อ่าพอไข่เริ่มสุกนะครับเพื่อนๆจะได้กลิ่นเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นกลิ่นเหมือนเวลาเราไปทานร้านหอยทอดนะครับจะมีกลิ่นกรอบๆหอมๆนิดนึง เราจะกลับ กลับด้านมันครั้งหนึ่งนะครับ ขอใช้ตะหลิวแบบนี้แล้วกันเพราะว่าตะหลิวไม้ของโจ๊กมันกลับไม่ได้ นะฮะ ตรงนี้จะต้องจะต้องแตกแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะว่าข้างล่างมันเป็น เขาเรียกอะไรนะมันเป็นถั่วงอกฉะนั้นมันก็ต้องแยกออกจากกันเป็น ชิ้นไข่ชิ้นมันแบบนี้นะครับแล้วเราก็ตัดออกนิดนึง โอเค เสร็จแล้วโรยต้นหอมนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะตักใส่จานกันแล้ว โอเคเดี๋ยวโจ๊กขออนุญาตตักใส่จานแล้วเดี๋ยวจัดจานมาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆหอยทอดทำกินเองง่ายๆในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับ แป้งน้อยเน้นหอยแน่นๆหนักๆตัวใหญ่ๆเลยนะครับถั่วงอกเล็กน้อยวันนี้เราเน้นทานหอยนะครับตัวทานกับซอสพริกศรีราชา เพื่อนๆอาจจะทอดทานกับน้ำจิ้มไก่หรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะครับส่วนผสมเดี๋ยวโจ๊กจะเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้กรอบแบบกรอบมากๆก็ใส่แป้งข้าวเจ้าเยอะๆหน่อย ก็จะช่วยได้แล้วก็น้ำปูนใสนะครับน้ำเย็นจัดๆนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้คงต้องพอเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องให้โจ๊กด้วยนะครับ จะได้มีวิธีการทำอาหารทานเองง่ายๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆบ่อยๆครับผม สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณมากครับ